ใส่หัวกะทิลงไปจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดแกงพะแนงปลาแซลมอนนำกันจ้า
เครื่องปรุงก็มีแบบทางหน้าเลยจ้ะ ใส่หัวกะทิลงไปในกระทะจ้ะ
หัวกะทิก็หนึ่งกระป๋องหรือว่า 400 ml จ้า
พริกแกงก็สิมีพริกแกงกะปิจ้ะ
พริกแกงกับกะปิ พริกแกงกับพริกแกงพะแนงจ้า ความเผ็ดก็ปรับเอาได้เลยจ้าพี่น้อง ผัดไปให้พริกแกงหอม ถ้าน้ำงวดลงแบบนี้ พิมก็สิเติมหัวกะทิลงไปอีกจ้ะ แล้วก็สิผัดไปเรื่อยๆ ก่อนจ้ะพี่น้อง ผัดไปน้ำเริ่มแห้งลงอีกรอบ พิมก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย หลังจากนี้พิมก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาลบักพร้าวกับน้ำปลาจ้ะพี่น้อง จากนั้นก็สิชิมรสชาติแล้วยังบ่ทันได้ได้ดี พิมก็สิใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดหนึ่งจ้ะ
รสชาติแล้ว
จากนั้นก็สิเอาปลาใส่ลงเลยจ้า รอเขาเซ็ตโตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราสิค่อยกลับด้านเขาจ้า ถ้าเฮ็ดแรงปลาเราอาจจะแตกได้จ้ะพี่น้อง จากนั้นพิมก็สิใส่ผักแครอทที่เราเตรียมหั่นไว้จ้า ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้จ้า กลับปลาอีกรอบหนึ่งจ้า หลังจากนั้นพิมก็สิเอาหางกะทิที่เราผสมกับหัวกะทิให้มันเป็นหางกะทิผสมน้ำจ้ะ เอามาเทลงใส่ เดี๋ยวเราก็สิแกงไปให้ปลาเขาสุกดีจ้ะ แกงปลาไปให้สุกดี เดี๋ยวเราสิใส่พริกหวานที่เตรียมไว้จ้ะ หั่นซอยเป็นชิ้นค่อนข้างบางจักหน่อยจ้ะ ใส่ใบบักกูดลงไปนำจ้ะ ปกติพะแนงเขาก็สิซอยเป็นฝอยๆ แต่ว่าบ้านนี้บ่มักซอยเป็นฝอยๆ จ้ะ ก็เลยเฮ็ดตามที่เจ้าของกินจ้ะ อันนี้ก็คือถั่วจ้ะ ถั่วหวาน หรือว่าบางคนอาจจะเอิ้นถั่วลันเตาก็ได้จ้ะ ใส่ลงไปแทนบักแข้งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตามสภาพที่เฮามีจ้ะ แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง เฮาก็ปรับปรุงเอาตามที่เฮาหาได้จ้า หอมขนาดจ้ะพี่น้อง จากนั้นพิมก็สิใส่หัวกะทิที่เฮาเหลือไว้นิดหน่อยจ้ะ เอามาราดลง จากนั้นเอาไปใส่จานตักเสิร์ฟกินจ้า ซิมแล้วก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า ไผอยากลองเฮ็ดตามก็เอาไปลองปรับปรุงเฮ็ดตามได้เด้อจ้า ความแซ่บก็ปรับเอาจ้าพี่น้อง